สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง Binance แพลตฟอร์มซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลก และยังรองรับสกุลเงินต่างๆ ให้สามารถเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนได้มากมาย รวมถึงเงินบาทของไทยเราด้วยเช่นกัน วิดีโอนี้จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ Binance เช่นการฝากเงินบาทเข้าไปใน Binance การซื้อสกุลเงินดิจิทัลต่างๆ หรือการเทรดที่มีหลากหลายรูปแบบของ Binance นั่นเอง เราจะเริ่มจากการนำเงินบาทเข้าไปยัง Binance ด้วยวิธีการเทรดแบบ พี ทู พี พี ทู พี เป็นการที่ลูกค้าทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงิน Fiat Currency กับสกุลเงินดิจิทัลกันเอง โดยทาง Binance จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ยกเว้นในกรณีที่เกิดเหตุผิดนัดการส่งมอบ Binance จะทำการปลดล็อก Wallet ของอีกฝ่าย และทำการส่งมอบให้กับเรา เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้ไม่หวังดีเข้ามาหาผลประโยชน์และฉ้อโกงภายในแพลตฟอร์ม วิธีการแลกเปลี่ยนเงินบาทกับสกุลเงินดิจิทัลผ่าน พี ทู พี มีดังนี้ เมื่อเราเข้าไปยังหน้า พี ทู พี แล้วให้ทำการเลือกผู้ขาย และกดไปที่ออเดอร์ซื้อ หลังจากนั้นใส่จำนวนสกุลเงินดิจิทัลตามที่เราต้องการ จากนั้นให้ทักผู้ขายไปทางแชทเพื่อยืนยันตัวเอง เมื่อตกลงราคากันได้แล้ว ให้เราทำการโอนเงินผ่านทางเลขบัญชีที่ผู้ขายส่งมาให้ และส่งสลิปเข้าไปยืนยัน จากนั้นก็กดปุ่มยืนยันการจ่ายเงิน เมื่อผู้ขายได้รับการยืนยัน ก็จะทำการส่งสกุลเงินดิจิทัลตามที่ตกลงกันเข้าไปใน Wallet ของบัญชี พี ทู พี ของคุณ ทั้งหมดนี้ต้องทำให้เสร็จภายใน สิบห้า นาที ถ้าเสร็จไม่ทันเวลา ออเดอร์จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติ เมื่อเราได้รับสกุลเงินดิจิทัลมาแล้ว ในรูปแบบของ Stablecoin อย่าง ยู เอส ดี ที บี ยู เอส ดี รวมถึง บี เอ็น บี และ บี ที ซี ก็สามารถทำการ transfer จากบัญชี พี ทู พี เข้าไปยังบัญชี Spot หรือ Margin Future เพื่อทำการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลได้เลย ต่อมานะครับ เราจะพูดถึงการเทรดใน Binance นะครับ โดยจะมี สาม รูปแบบก็คือ Spot Margin แล้วก็ Future นะครับ โดยเราจะเริ่มพูดจาก Spot ก่อนนะครับ Spot คือแหล่งการซื้อขายตราสารการเงินแบบส่งมอบในทันที การส่งมอบในทันทีในที่นี้หมายถึง การแลกเปลี่ยนตราสารเป็นเงินสด คำกล่าวนี้อาจดูเหมือนไม่จำเป็น แต่ตลาดบางแห่งไม่ได้ชำระเงินด้วยเงินสดในทันที ยกตัวอย่างเช่น ตลาดฟิวเจอร์ สินทรัพย์จะมีการส่งมอบในภายหลัง กล่าวง่ายๆก็คือตลาดสปอตเป็นเหมือนแหล่งการเทรดที่ดำเนินการณเดี๋ยวนั้น ทั้งนี้ เนื่องจากการเทรดดำเนินเสร็จสิ้นในทันที ราคาตลาดปัจจุบันของสินทรัพย์จึงมักเรียกว่าราคาสปอตหรือ Spot Price แล้วสิ่งนี้มีความหมายอย่างไรในบริบทของตลาดคริปโตเคอเรนซี และคุณสามารถทำอะไรได้บ้างในตลาดสปอต คำตอบคือคุณสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญกับผู้ใช้อื่นได้ ดังนั้นหากคุณต้องการแลกเปลี่ยน บี เอ็น แลกเปลี่ยน บี เอ็น บี ของคุณเป็น บี ยู เอส ดี คุณก็แค่ไปยังตลาดสปอตสำหรับ บี เอ็น บี หรือ บี ยู เอส ดี เพื่อดำเนินการดังกล่าว ในทำนองเดียวกัน หากคุณต้องการแลกเปลี่ยน บี เอ็น บี ของคุณเป็น บี ที ซี คุณก็ต้องไปที่ตลาดสปอตสำหรับ บี เอ็น บี และ บี ที ซี และเมื่อออเดอร์ของคุณถูก fill แล้ว เหรียญของคุณก็จะถูก swap ในทันที วิธีนี้เป็นหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดในการเทรดคริปโตเคอเรนซี ต่อมานะครับ คือ Margin Trading Margin Trading เป็นวิธีการใช้ fund ที่ยืมมาจากบุคคลที่ สาม ในทางปฏิบัติ การเทรดแบบ Margin นั้นเพิ่มผลแบบทวีคูณทั้งทางบวกและทางลบ บัญชี Margin จะช่วยให้นักเทรดเข้าถึงทุนและกำจัดความเสี่ยงบางประการที่เกิดจากคู่สัญญา เนื่องจากนักเทรดสามารถเทรด position size เดิมแต่ใช้ทุนน้อยกว่าในตลาดแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซี และเมื่อพูดถึง Margin Trading แล้ว คุณมักจะได้ยินคำว่า Margin และ Leverage อยู่บ่อยๆ Margin หมายถึงจำนวนที่คุณเลือกใช้ ก็คือจ่ายจากกระเป๋าตัวเอง Leverage หมายถึงจำนวนที่คุณใช้คูณ Margin ดังนั้น หากคุณใช้ Leverage คูณ สอง นั่นหมายความว่าคุณเปิด Position ด้วยจำนวน สอง เท่าของ Margin ของคุณ หากคุณใช้ Leverage คูณ สี่ คุณก็จะเปิด Position ด้วยจำนวน สี่ เท่าของมูลค่า Margin ของคุณ เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม ให้ระวังเรื่องการบังคับขายด้วย ยิ่งคุณใช้ Leverage สูง ราคาบังคับขายก็จะใกล้กับจุดที่คุณเข้าซื้อมากเท่านั้น หากคุณถูกบังคับขาย คุณก็จะเสี่ยงที่จะเสีย Margin ทั้งหมดไป ดังนั้นโปรดระมัดระวังถึงความเสี่ยงสูงของการเทรด Margin ก่อนที่จะเริ่มต้นด้วย มีการใช้ Margin Trading อย่างกว้างขวางในตลาดหุ้น ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์และ Forex รวมถึง Bitcoin และตลาดคริปโตเคอเรนซี ในตลาดแบบดั้งเดิม โบรกเกอร์เป็นผู้ให้กู้ยืม fund ในกรณีของคริปโตเคอเรนซีต่างๆ ตลาดแลกเปลี่ยนมักเป็นผู้ให้กู้ยืม fund เพื่อรับ Funding Fee เพื่อเพื่อเป็นสิ่งตอบแทน อย่างไรก็ตาม ในบางครั้ง fund ที่ถูกยืมอาจจะมาจากนักเทรดบนแพลตฟอร์มโดยตรง ซึ่งจะก่อให้เกิดดอกเบี้ยในอัตราต่างๆ เนื่องจากอัตราที่ถูกกำหนดโดยตลาดเปิด มาต่อกันที่ฟิวเจอร์นะครับ ฟิวเจอร์เป็นประเภทของผลิตภัณฑ์อนุพันธ์ที่ช่วยให้นักเทรดเก็งกำไรราคาสินทรัพย์ในอนาคตได้ โดยประกอบไปด้วยข้อตกลงระหว่างคู่สัญญาเพื่อชำระค่าธุรกรรมในภายหลัง หรือเรียกว่าวันหมดอายุ ดังที่กล่าวไปแล้วเกี่ยวกับอนุพันธ์สินทรัพย์อ้างอิงสำหรับสัญญาประเภทนี้จะเป็นสินทรัพย์ใดๆก็ได้ ตัวอย่างที่พบได้บ่อยรวมถึงคริปโตเคอเรนซี สินค้าโภคภัณฑ์ หุ้น และพันธบัตร วันหมดอายุของสัญญาฟิวเจอร์คือวันสุดท้ายของกิจกรรมการเทรดสำหรับสัญญานั้นๆ เมื่อสิ้นสุดวันดังกล่าว สัญญาจะหมดอายุ โดยใช้ราคาสุดท้าย ที่เทรด Settlement ของสัญญาจะระบุไว้ล่วงหน้า และอาจจะเป็นการชำระด้วยเงินสด หรือส่งมอบทางกายภาพก็ได้ เมื่อส่งมอบแบบกายภาพจะมีการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์อ้างอิงของสัญญาโดยตรง ตัวอย่างเช่น มีการส่งมอบบาร์เรลน้ำมัน เมื่อชำระด้วยเงินสดจะไม่มีการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์อ้างอิงโดยตรง แต่จะแลกเปลี่ยนเฉพาะมูลค่า ที่แทนสินทรัพย์เท่านั้น ในรูปแบบของเงินสดหรือคริปโตเคอเรนซี ต่อมานะครับ เราจะพูดถึงค่าธรรมเนียมของ Binance นะครับสำหรับ Binance Review ในไทยของเรานั้น ส่วนใหญ่มักจะพูดถึงค่าธรรมเนียมแต่ละรายการที่คุณควรทราบเมื่อต้องใช้แพลตฟอร์มเพื่อซื้อหรือแลกเปลี่ยนนะครับ เราจะเริ่มจากค่าธรรมเนียมการฝากและถอนเงินครับ หากคุณใช้ Binance เป็นครั้งแรก และคุณยังไม่ได้ซื้อสกุลเงินดิจิทัล คุณอาจตัดสินใจซื้อด้วยบัตรเครดิตของคุณ เพราะการลงทุนในการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลจะทำได้ก็ต่อเมื่อฝากเงินเข้าบัญชี Binance ก่อน ซึ่ง Binance ในไทยนั้น รองรับทั้งบัตรเดบิตและบัตรเครดิตที่ออกโดย Visa และ Mastercard คุณจะจ่ายค่าธรรมเนียมแบบผันแปร สองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากคุณฝากเงิน ห้าร้อย ปอนด์ด้วยบัตรเดบิต Visa คุณจะเสียค่าธรรมเนียม สิบ ปอนด์ ถึงแม้ว่าจะมีราคาที่ถูกกว่า Coinbase เรียกเก็บ สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังแพงกว่าโบรกเกอร์ eToro ที่ควบคุมโดย เอฟ ซี เอ ที่เรียกเก็บเงินเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามในแง่ของการถอนคุณสามารถถอนเงินได้ฟรี มานะครับ ค่าธรรมเนียมการซื้อขาย Binance Review ในไทยของเราพบว่าแพลตฟอร์มนี้ใช้โครงสร้างค่าธรรมเนียมผู้ดูแลสภาพคล่องผู้รับสำหรับความตั้งใจและวัตถุประสงค์ทั้งหมด หากคุณเป็นเทรดเดอร์ทั่วไป คุณจะถูกกำหนดให้เป็นผู้รับในตลาด นั่นหมายความว่า คุณกำลังใช้สภาพคล่องที่มีอยู่แล้วใน Binance เว้นแต่ว่าคุณจะซื้อขายในปริมาณที่มากตลอดทั้งเดือน ที่จะทำให้คุณต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อคำสั่งซื้อขาย ซึ่งหมายความว่าคุณจะจ่าย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณเปิดการซื้อขายและอีกครั้งเมื่อคุณปิดการซื้อขาย ตัวอย่างเช่น คุณต้องการซื้อขาย บี ที ซี กับ ยู เอส ดี ที คุณใช้เงินทุนในการซื้อขายเป็นจำนวน สองร้อย ปอนด์ ดังนั้นค่าคอมมิชชั่น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะต้องจ่ายคือ ยี่สิบ ปอนด์ คุณออกจากตำแหน่งการซื้อขายใน สองถึงสาม วันต่อมา ซึ่งขณะนั้นมีมูลค่า สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ คุณจะต้องเสียค่าคอมมิชชั่น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคุณในการปิดการซื้อขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปอนด์ ดังที่เห็นนะครับ จากข้างต้น ความสามารถในการแข่งขันที่สูงนั้นมีเพียงแพลตฟอร์มที่ไม่มีค่าคอมมิชชั่น เช่น eToro เท่านั้น เราควรทราบว่าหากคุณมียอดคงเหลือของ Binance Coins ในกระเป๋าเงินของคุณ คุณจะได้รับการค่าคอมมิชชั่นข้างต้นลงถึง ยี่สิบห้าเป เปอร์เซ็นต์ โดยนอกจากค่าธรรมเนียม สอง อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ เรายังมีค่าธรรมเนียมอื่นๆอีก เช่น หากคุณตัดสินใจที่จะซื้อขายฟิวเจอร์ คุณจะต้องเสียค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยิ่งมีความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น ค่าธรรมเนียมที่คุณจ่ายให้กับตัวเลือกการซื้อขายจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับตลาด อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้รวมอยู่ในค่าธรรมเนียมที่คุณต้องจ่ายเพื่อเข้าถึงเครื่องมือทั้งหมด ไม่มีค่าธรรมเนียมบัญชีต่อเนื่องที่ Binance ต่อมาจะมาพูดถึงข้อจำกัดของ Binance ในการซื้อขายกันบ้างนะครับ ข้อจำกัดของ Binance นั้นจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณใช้ Binance เพื่อซื้อขาย และคุณไม่ได้ฝากเงินด้วยสกุลเงิน Fiat คุณก็ไม่จำเป็นต้องระบุตัวตนใดๆ ซึ่งปกติแล้ว จะจำกัดปริมาณการซื้อขายต่อวันของคุณไว้ที่ สอง บิตคอยน์ และหากคุณอัปโหลดเอกสารการตรวจสอบแล้ว การซื้อขายของคุณก็จะไม่ถูกจำกัดไว้ที่แค่ สอง บิตคอยน์อีกต่อไป เมื่อพูดถึงการซื้อสกุลเงินดิจิทัลด้วยบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตในไทย คุณจะไม่สามารถดำเนินการต่อได้จนกว่าคุณจะส่งสำเนาหนังสือเดินทางหรือใบขับขี่ของคุณ หลังจากนั้นข้อจำกัดเหล่านี้ของคุณจะแสดงบนหน้าจอเพื่อแจ้งให้คุณทราบ และกระเป๋าเงินของ Binance นะครับ เมื่อพูดถึงการจัดเก็บสกุลเงินดิจิทัล Binance มี สอง ตัวเลือกสำหรับคุณ คุณสามารถฝากเหรียญไว้ในกระเป๋าเงินของเว็บ Binance หรือคุณสามารถถอนเงินไปยัง Trust Wallet ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของแพลตฟอร์ม ซึ่งมาในรูปแบบของแอปบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้